สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมาภิบาลรายการธรรมะสนทนาดีๆที่จะให้ความรู้จริยธรรมสำหรับท่านผู้ชมนะคะวันนี้ค่ะอยู่กับดิฉันยานิกาคาแหวนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะและในวันนี้ค่ะเราก็มีหัวข้อธรรมะดีๆมาให้กับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะส่วนจะเป็นหัวข้อธรรมะเรื่องอะไรนั้นเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้มีผมนิรุตศรีพรกุลนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการครับท่านผู้ชมครับหลายๆท่านนะครับเวลาที่เราไปที่วัดนะครับบางครั้งเราก็จะเห็นว่า เรามีพระภิกษุนะครับที่เป็นชาวต่างชาติหลายท่านก็คงจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม พระสงฆ์เหล่านั้นเนี่ยถึงสนใจในพระพุทธศาสนาแล้วก็มาบวชเป็นพระอยู่ที่ประเทศไทยนะครับวันนี้หัวข้อในการสนทนาของเรานะครับก็คือในเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาแก่ ชาวต่างชาติในประเทศไทยนะครับผมได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากพระอาจารย์บัณฑิตจิตตะสังวโรนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญและคุณบากบั่นกลิ่นประทุมครับขอกราบนมัสการและสวัสดีครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับ อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่ามีชาวต่างชาติสนใจในพระพุทธศาสนาเยอะมากขึ้นพระอาจารย์เองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่สนใจทางด้านนี้นะครับผมก็เลยอยากจะเรียนสอบถามพระอาจารย์ครับว่า พระอาจารย์ บวชมา กี่ปีแล้วครับ
สิบเก้าพรรษาแล้ว
สิบเก้าพรรษาโอ้
อืมใช่
จุดเริ่มต้นของของความสนใจนี่เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
จุดเริ่มต้นก็เอ่อไปทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์
ครับ
แล้วไปเที่ยวแต่ไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีสังคม แล้วก็ไปที่ห้องสมุด
ครับ
ไปหยิบหนังสือที่ห้องสมุดแล้วก็หนังสือต่างๆของศาสนาของเอ่อปรัชญาของประวัติศาสตร์หลายหลายอย่าง
ครับ
แล้วพอดีก็หยิบหนังสือที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาด้วยเป็นฝ่ายศาสนาเซนแบบญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็อ่านมาแล้วแล้วก็เกิดความสนใจจากจุดนั้น
โอ้เริ่มต้นจากการอ่านหนังสือ
อืม
และเป็นทางด้านเซนด้วยนะครับตอนนั้นพระอาจารย์อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อืม ตอนนั้นอายุยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ครับแล้วแล้วพอสนใจปุ๊บพระอาจารย์
อืม
ค้นคว้าต่ออย่างไรครับ
ที่นิวซีแลนด์ตอนนั้นก็มีพุทธศาสนาก็มีน้อย มีวัดทิเบตแต่ว่า ประเพณีของ ศาสนาพุทธแบบทิเบต
ครับ
ก็เข้ายากนะต้องศึกษาเป็นนานๆแล้วดูว่าก็วัดมีน้อยศูนย์ปฏิบัติธรรมก็มีน้อยแต่พอดีอาตมาก็อยู่ที่เมืองกิสเบน
ครับ บริสเบนครับ
กิสเบนก็อยู่ประมาณ ภาคกลางของเกาะเหนือ
ครับ
แล้ว ปรากฏว่าก็มีวัดไทยที่เป็นสาขาวัดนางวัดนาง หนองป่าพง
ครับ
ที่เปิดแถวเวลลิงตัน
อ๋อ
เป็นชาวเจ้าอาวาสก็เป็นชาวแคนาดา
ครับ
ก็เลยไปไป ดูที่นั่นก่อน
อ๋อเริ่มเริ่มเข้าไป
เริ่มต้นก็เข้าไปแล้วก็ขอไปอยู่สักสองสามวัน แล้วก็เลยชอบ
ครับ
ก็เลยกลับไปเรื่อยๆ
สองสามวันนั้นได้ปฏิบัติอะไรครับในช่วงแรก
ก็จริงๆจะเป็นเรื่อง การคุ้นเคยกับประเพณีมากกว่าเพราะว่าที่วัดก็มีทำวัดเช้าทำวัดเย็นมีจัดอาหารมี การทำงานกลางวัน
อ๋อ
ก็เลยจะเข้าไปทำงานกับวัด
ก็ไปเป็น
โดยไม่ใช่อบรม
ครับ
ที่อบรมก็ ทางเหนือก็มีศูนย์ปฏิบัติธรรม เรียกเทมวาทะ
ครับ
อยู่ที่ คอเรมันโดอยู่ภาคเหนือ
ครับ
แล้วที่นั้นเขาจัดอบรมไปเรื่อยๆเขามีวิทยากรหลายคนเป็นทั้งพระทั้งฆราวาส เพราะฉะนั้นก็บางครั้งอาตมาก็ไปที่นั่นเราไปไปนั่งสมาธิเป็นสองสามวันเป็นหนึ่งอาทิตย์
ครับ
อย่างเนี้ย
แล้วก็การการการได้ศึกษา พระพุทธศาสนาผ่านหนังสือเนี่ยครับ ความเข้าใจเมื่อเปรียบเทียบกับการไป ไปวัดไทยหรือไปไปสนทนากับ
อืม
พระต่างๆเนี่ยความเข้าใจมันต่างกันไหมครับ
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ตอนนั้นอาตมาก็กลับประเทศอังกฤษว่าเป็นคนอังกฤษไม่ใช่คนนิวซีแลนด์นะ
ครับ
คนอังกฤษแท้ แล้วก็ ที่อังกฤษก็มีวัดที่เป็นสาขาวัดหนองป่าพงเหมือนกัน
ครับ
แล้วที่นั่นเขาเน้นปฏิบัติเขาเน้นสมาธิมากกว่าการเรียนหนังสือ
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดแรกก็เรียนพุทธศาสนาแบบปฏิบัติอย่างเดียวแบบตั้งสติสัมปชัญญะตั้งสมาธิเป็นต้น พอที่มาอยู่ประเทศไทยก็เห็นว่า ถ้าจะอยู่ในประเทศไทยนี้ก็จริงๆก็ต้องศึกษาด้วย
ครับ
ก็เลยเริ่มสื่อพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมแล้วก็คัมภีร์ต่างๆแล้วก็เข้าไปอ่านเอง
โอ้ ครับทีนี้บทบาทหนึ่งที่พระอาจารย์ได้มีส่วนในการที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของพระพุทธศาสนาก็คือการที่ว่าจะได้เผยแผ่หรือว่าได้เผยแผ่หลักคำ หลักธรรมคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าเนี่ยให้กับ ชาวต่างชาติที่มีความสนใจในในพระพุทธศาสนาได้รู้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยถ้าเกิด
อืม
เอ่อเราไปหาวิหนังสือหรือคอร์สที่จะอบรมพุทธศาสนาในภาษาไทยเนี่ย ก็มีมากนะครับแต่คอร์สที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ย จนถึงปัจจุบันนี้ก็มีไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็เลย
อืม
อุทิศตัวว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเริ่มต้น อยากจะทราบที่มาที่ไปอะครับพระอาจารย์
อืม จุดแรกที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพก็ย้ายมาเพื่อศึกษาในมหาจุฬา มหาราชวิทยาลัย
ครับ
ก็เรียนหนังสือเป็นพุทธจิตวิทยา
ครับ
เป็นระยะเวลาสี่ปี แล้วหลังจากนั้นก็ คิดว่าจะมีบทบาทอะไรบ้างอาจจะอยู่ประเทศไทยหรือย้ายไปนอกประเทศ
ครับ
พูดถึงการช่วยเหลือในการสอนพุทธศาสนาเป็นภาษาไทยก็มี โอกาส เพราะว่าเป็นฝรั่ง
ครับ
ชาวต่างชาติคนก็อาจจะมาฟังมาดูเพราะว่าเป็นคนแปลกหน้า
ครับ
แต่จะพูดจริงๆนะอาตมาก็พูดภาษาภาษาไทยไม่คล่องก็มีพระองค์อื่นที่จะสอนเก่งกว่าดีกว่า แล้ว อาตมาก็เห็นว่าในกรุงเทพนี่ก็ไม่มีใครสอนเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ไม่มีสักองค์สักองค์การไม่มี เพราะฉะนั้นก็ตั้งใจที่จะ ถ้าคิดว่าถ้าจะจัดงานถ้าจะบรรยายก็จะต้องทำเป็นภาษาอังกฤษ
ครับก็เลยเป็นที่มาของการเปิดฝึกอบรมใช่ไหมครับ
แต่ว่า อืมใช่ช่วงนั้นก็คิดว่าจะอาจจะบรรยาย ช่วงพรรษาอย่างเดียว
ครับ
อาจจะเป็น หกครั้งหรือแปดครั้งอะไรอย่างนี้เป็น สิ่งที่อาตมาจะถวายกับญาติโยม
ครับ
ปีละครั้ง แต่พอดีปีแรกที่เราจัดจัดที่บ้านอารีที่อยู่พหลโยธินที่แยกพหลโยธิน
ครับ
ท่านเจ้าของก็ได้สนับสนุนชาวต่างชาติแล้วก็ ให้สถานที่
ครับ
พอดีเราจัดงานนั้นหกสัปดาห์แต่หลังจากนั้นมีหลายคนก็อยากจะร่วมกันต่อไป
แล้วในครั้งแรกนี่
ก็เป็นเพื่อนๆกันก็อยากจะ
พระอาจารย์ประชาสัมพันธ์ยังไงครับจะโปรโมทยังไงให้คนทราบว่าอ่าเดี๋ยวที่บ้านอารีจะมีคอร์ส พุทธศาสนาเป็นภาษาอังกฤษแล้วอย่างเงี้ยครับใน
นั่นเป็นปัญหา เพราะว่าอาตมาตอนนั้นอาตมาไม่ได้รู้จะโฆษณายังไง
ครับ
แล้วก็พิมพ์ไป ขนาด เอ สี่ แล้วก็ไปติด
อ๋อแปะไว้
ทั่วเมืองแต่ว่า ติดที่ไหนก็จะต้องใช้เวลาครึ่งวันแล้วก็เอาไปติด
ครับ
ติดแล้วคนเก็บ
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยมีประโยชน์
แสดงว่าช่วงแรกๆนี่ก็
อืม ยาก
คนก็ไม่รู้จักนะครับ
ใช่แล้วก็
พระอาจารย์เริ่มสอนตั้งแต่ปีไหนแล้วครับ
นั่นสองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดโอ้ก็ แปดปีนะครับ
แล้วก็เปิด ทำเว็บไซต์ แต่ไม่มีทุนก็เลยก็ต้องทำทุกอย่างฟรีนะเปิดเว็บไซต์ที่เป็นระบบฟรี
ครับ
เป็น WordPress แล้วก็ต้องเรียนรู้วิธีทำเขียนเขียนข้อมูล present ข้อมูลทำ
อ๋อจะอัปโหลดจะใส่รูปยังไง
กราฟิกอะไรบ้างก็ต้องเรียนรู้หมดนะตอนนั้น
ซึ่งก่อนหน้านี้พระอาจารย์
ไม่ได้รู้เรื่อง
ใช้ใช้เว็บไซต์ไม่ก็ไม่ไม่ได้เก่งทางด้าน
ใช้คอมพิวเตอร์ก็ไม่เก่งนะ
ครับ
Photoshop ก็ไม่เก่ง
แต่
ตอนนี้เก่งมากแล้ว
แต่พระอาจารย์เห็นว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งที่จะเข้าถึง การเผยแผ่ใช่ไหมครับถึงเลือกไปทางด้านของออนไลน์เนี่ยครับ
ใช่ รู้สึกว่าถ้าจะบรรยายธรรมหรือจะจัดงานธรรมะ ก็ไม่ใช่ว่าอยากจะให้มีหลายคนมาฟังแต่อยากจะรู้สึกว่าถ้ามีใครไหนในกรุงเทพที่อยากมาฟัง ก็อยากจะให้เขาได้ข้อมูล
อ๋อครับ
เพื่อจะได้มีโอกาสนะมันเสียดายที่บางคนก็บอกว่าเออไม่ได้รู้ก็อยากจะไปเรียนรู้พุทธศาสนาหรือนั่งสมาธิได้ไม่ได้รู้
ครับ
เพราะฉะนั้นนะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ผมเชื่อว่าลูกศิษย์ลูกหาก็น่าจะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่เปิดมาตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ดจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ก็จัดมาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นก็จะต้องเริ่มมีการปากต่อปากบอกว่าประชาสัมพันธ์ถึงโครงการนี้นะครับแล้วที่เว็บไซต์ที่เรากำลังพูดถึงก็คือเรื่องของ ดับเบิลยู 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 ดอท ลิตเทิลแบง ดอท โอ อาร์ จี ใช่ไหมครับ ก็
ไม่ใช่ Big Bang นะ Little Bang
ไม่ใช่ Big Bang Bang ก็คือมาจากคำว่า Bangkok
Bangkok ใช่
ครับผม
เรื่องราวกำลังน่าสนใจเลยนะคะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการธรรมาภิบาลค่ะ
ก็มีประสบการณ์ในการนั่งสมาธิแบบโยคะหรือแบบเซนหรือแบบฮินดูหรือ
ครับ
มีหลายอย่าง
กลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการนะคะ และในตอนนี้ค่ะ เราไปชมการสนทนาธรรมดีๆกันต่อเลยค่ะ
ใช่
ครับผมแล้วก็หนึ่งในลูกศิษย์ที่ ทราบข่าวในเรื่องของการเข้ามาประชาสัมพันธ์ทางด้านนี้ก็คือคุณเบสใช่ไหมครับ ก็ขออนุญาตคุยกับคุณเบสนิดนึงว่า จุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าทราบทราบเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนพุทธศาสนาเป็นภาษาอังกฤษนี่จากจุดไหนอะครับ
อ๋อจริงๆเอ่อกลุ่มแรกจริงๆผมด้วยความที่ผมสนใจที่จะไปเข้าไปฟังธรรมปฏิบัติธรรม
ครับ
บ้างตามโอกาสนะครับเคย คือประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมมีโอกาสได้ ไปเข้าร่วมกิจกรรมธรรมะภาคภาษาอังกฤษที่หอจดหมายเหตุพุทธทาสคันธปัญโยหรือศูนย์โมกกรุงเทพนะครับอยู่แถวๆสวนรถไฟก็มีโอกาสได้ฟัง
ครับ
ไปฟัง อาอาจารย์สอนธรรมะท่านหนึ่งซึ่งเป็นฆราวาสนะครับได้ได้บรรยายธรรมที่นั่น ก็เกิดความประทับใจเพราะว่าธรรมะที่ท่านสอนเนี่ยเข้า ฟังแล้วได้ประโยชน์มากแล้วก็ มีความถูกเหมือนกับถูกจริตถูกนิสัยเรานะครับ
ครับ
ก็เลยอาจารย์ท่านตอนตอนตอนจะจบ กิจกรรมเนี่ยท่านก็ทิ้งท้ายว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านจะไปบรรยายต่อที่ โรงแรมอริยสงฆ์วิลล่าซึ่งก็คือสถานที่ปฏิบัติที่จัดอบรมธรรมะของกลุ่ม
ครับ
Little Bang ของสังฆาด้วยครับ
อ๋อ ก็เลยตามไปเลย
ก็เลยตามไปครับก็เลยตัดสินใจผมว่ายังไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องนักแต่ก็ได้ได้ลิงก์ได้ลิงก์จากเว็บไซต์ก็ได้เห็นแผนที่ได้เห็นตารางกิจกรรมแล้วก็ตัดสินใจไปที่นั่นนะครับก็ได้เจอ
ในวันนั้น ครับ คำถามถัดมาก็คือว่า เอ๊ะ อย่างที่ผมบอกว่าเราเป็นคนไทยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเรียนพระพุทธศาสนาเป็นภาษาไทยเนี่ย น่าจะเข้าใจหรือว่าน่าจะง่ายกว่าการเรียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ทีนี้ทำไมคุณเบสถึงวันนั้นถึงไปเข้าหลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษอะครับ
อ๋อจริงๆเนื่องเนื่องด้วยว่าตอนนั้นคือบังเอิญที่ทำงานผมอยู่ใกล้ๆกับศาลกับหอจดหมายเหตุพุทธทาส
อ๋อ
นะครับเลยก็เลยเหมือนกับว่าด้วยด้วยเรื่องการการเดินทางในกรุงเทพเนี่ย
เอาความสะดวกไว้ก่อน
ใช่ความสะดวกคงต้องเป็นอันดับต้นๆเพราะว่า
เราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหรือเปล่าครับในวันแรก
ใช่ก็คือมีอะไรเราก็เรามีกิจกรรมอะไรเราก็ว่าง
อ่าถ้าเราว่างถ้าตรงตรงกับเวลาของเราเราก็
ว่างและเวลาแมทกันเนี่ยเราก็ต้องไปแล้วผมก็จะจะจะไปนะครับผมก็เตือนใจตัวเองไว้เสมอว่าเราก็ต้องฝึกอยู่เรื่อยๆ
ครับ กลายเป็นว่าการไปเรียนพุทธศาสนาที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้อันดับแรกก็คือ
การ
ก็เราได้เรียนรู้
ก็คือ ได้รู้ธรรมะด้วยอย่างที่สองก็คือ
ธรรมะ ได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาได้ฝึกปฏิบัติถูกไหมครับ
ใช่ได้
เพราะว่า ผมเชื่อว่าก็แค่ภาษาที่ไม่เหมือนกันแต่หลักการต่างๆ ก็น่าจะใกล้เคียงกัน
ครับ
สุดท้ายสิ่งที่มันแถมพ่วงมาด้วยก็คือ
ได้ฝึกภาษาอังกฤษ
ได้ฝึกภาษาอังกฤษ แล้วพอเข้ากลุ่ม Little Bang แล้วเนี่ยก็ไป เจอพระอาจารย์
ครับผมก็ได้เจอพระอาจารย์ได้เจอ
ใช่ไหมครับ
ชาวต่างชาติ มากมายหลายคนที่
พอเข้าไปถึงเป็นไงครับใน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 ห้อง meeting หรือในห้องอบรมวันนั้น
โอ้บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศแบบแบบฝรั่ง
เพราะเราเป็น newcomer ถูกป่ะเราเป็นแบบคนแรก็ที่เพิ่งไป
ใช่ครับแล้วก็ก ตื่นเต้นก็ประหม่าเหมือนกันด้วยตอนแรกแต่เข้าไปปุ๊บเขาก็มีความเป็นกันเองมากเพราะว่าในสังคมฝรั่งเนี่ย
ครับ
ในการที่เขาจะมีโซเชียลแบบว่าการเจอกันพบกันทางสังคม
อ่า socialize เขาจะเขาจะค่อนข้าง open
เขาจะค่อนข้าง open มันไม่เหมือนคนไทยที่ค่อนข้างจะขี้อายไม่กล้าทักทายแต่ฝรั่งเนี่ยเขาจะ
ครับ
พอมันมีมันมีมันมีเขาเรียกว่ามันมีที่ยืนให้เขาตรงนี้เนี่ยเขาก็จะ
แล้วเขาจะรู้ว่าเราเป็นเป็นคนมาใหม่
ครับเขาก็จะเห็นใครไม่คุ้นหน้าเขาบางคนที่เขามีอัธยาศัยดีเขาก็จะเออตรงนี้นะทำอย่างนู้นอย่างนี้นะมีอะไร
เขาก็จะพยายาม อ่าเพราะแน่นอนแหละครับเราไปวันแรกตรงไหนเป็นอะไรอะไรวางอยู่ตรงไหนเราก็น่าจะยังไม่รู้เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เขาก็จะค่อนข้าง friendly แล้วก็
การการสัมพันธ์เขาค่อนข้างจะ open กว่าคนไทย
ครับ
ครับ
พระอาจารย์ครับในกลุ่มของ Little Bang นี่มีสมาชิกหรือมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนี่ในแต่ละครั้งเนี่ยมากน้อยขนาดไหนอะครับ
ก็แล้วแต่งาน ปีที่แล้วเราจัดงานนั่งสมาธิทุกวันจันทร์
ครับ
นั่งเฉยๆไม่ได้สอนอะไรมากมาย
ก็คือมารวมกลุ่มกันเพื่อเพื่อนั่งสมาธิด้วยกัน
รวมกลุ่มกัน เพราะว่าชาวต่างชาติหลายคนก็มีประสบการณ์ในการนั่งสมาธิแบบโยคะหรือแบบเซนหรือแบบฮินดูหรือ
ครับ
มีหลายอย่าง ในพุทธศาสนาก็มีแบบเซนมีแบบทิเบตมีแบบเกเวนคามีแบบยบหนอพองหนอก็มีหลายอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มเราก็ไม่ได้เป็นฝ่ายการปฏิบัติเราก็เป็นเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ให้คนที่อยากจะนั่งสมาธิกันทุกคนก็นั่ง ด้วยกันได้
ครับ
ที่ละสายก็ได้เราไม่ได้จำกัด ว่าจะต้องนั่งแบบไหนบ้าง
ครับต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยคนคนกลุ่มนี้คือคนที่มาทำงานในประเทศไทยหรือเป็นนักท่องเที่ยวครับ
ก็มีสองอย่าง มีเรียกว่า expat
expat ครับ
เป็น คนที่มาทำงานในประเทศไทยนี่ แต่ส่วนมาก expat ก็มาเพื่อทำงานก็มีเวลาว่างน้อย
ครับพอเขามาทำงาน
แล้วก็เดินทางในกรุงเทพมันลำบาก
ครับ
อืม
และ ชาวต่างชาติไม่ค่อยมีสังคม เพื่อจะ ให้ข้อมูลกันและกัน
ครับ
จุดกลุ่มที่สองก็เป็นนักท่องเที่ยว
ครับ
ปัญหากับนักท่องเที่ยวคือส่วนใหญ่ก็จะมาแค่มาอยู่กรุงเทพแค่สี่วัน เพราะฉะนั้นเขามีเวลาน้อยที่จะ ร่วมงานของเรา
สเกดูอาจจะไม่ตรงกันถ้าไม่ตรงกับวันจันทร์ก็อาจจะมาไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ตรงกัน และเขาก็ศึกษาในอินเทอร์เน็ตว่าจะทำอะไรในกรุงเทพก็จะเห็นเว็บไซต์ของวัดพระแก้วก่อนของ Night Life ก่อนของอะไรของเราก็จะอาจจะเจอที่หลัง
ครับ นะครับ มาถึงคุณเบสครับคุณเบสเวลาที่เราปฏิบัติธรรมอย่างที่คุณเบสบอกว่าสนใจในพระพุทธศาสนานะครับ
ครับ ครับ
พอเราไป เอ่อเรียนแล้วก็ฝึกปฏิบัติด้วยเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
โอ้ ก็เปลี่ยนไปมากเลยนะครับก็
อืมเออ
เหมือนกับชีวิต มันได้ที่พึ่ง
อันดับแรกเราเรารู้สึกเรามีแกน
ใช่ ครับมันได้ที่พึ่งแต่ก่อน
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยเราก็นึกเราก็รู้สึก ว่าตอนที่ชีวิตมันไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เห็นความสำคัญของธรรมะเนี่ยเราก็ รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรมันก็ไม่ได้ทุกข์อะไรชีวิตมันก็อยู่ไปได้แต่พอ วันหนึ่งเราเจอปัญหาที่มัน เราแก้ไม่ได้
ครับอาจจะเป็นเพราะเราโตขึ้นเราไปเจอเรื่องสมัยเป็นนักเรียนอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับแต่พอโตขึ้นมาเจอคนมากขึ้น
ใช่
เจอสภาวะแวดล้อมจากการทำงานหรือว่าสังคมอื่นๆก็ทำให้เรา เราเริ่มมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์ละ
ครับก็เลยต้องหาทางออกครับก็วันก็คือก็ได้มีโอกาสได้ได้ฟังธรรมทางวิทยุอะนะเป็นครั้งแรกก็เลย
ครับ ครับ
ก็เลยได้รู้สึกว่าโอ้สนใจมากก็คือพอเวลาได้ฟังธรรมครั้งนั้นเนี่ยผมก็รู้ได้ได้ได้ข้อคิดสามารถตกผลึกความคิดที่จะเป็นมาแก้ปัญหาชีวิตได้นะครับ
อืม
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้สนใจศึกษาธรรมะแล้วก็ก็ก็เลยมีโอกาสไปฟังธรรมไปปฏิบัติธรรมบ้าง
ครับ การปฏิบัติเนี่ยนะครับฝรั่งที่มาปฏิบัติกับพระอาจารย์เนี่ยกลับไปแล้วเขามีการติดต่อพระอาจารย์ เพื่อจะ สอบถามเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมไหมครับ
ก็แล้วแต่คน
ครับ
จริงๆนะในกรุงเทพคนชาวต่างชาติก็ได้ <coughs> ผ่านบ่อย ก็อาจจะมาหนึ่งปีสองปีแล้วก็ย้ายออกไป
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เคยมา มาเรียนรู้หรือปฏิบัติกับกลุ่มเราก็มีมากมายทั่วโลกนะแต่ชาวต่างชาติก็ต้องบอกว่าต้องบอกว่า
ครับ
ปัจจัยนี้ก็อาจจะเอาไปใช้ยังไงเอาไป เราจะเก็บเพื่ออะไร
ครับ
อืม
แล้วพอที่จะได้รู้ว่าโอเคเราจะใช้เพื่อ จัดสถานที่หรืออะไรอย่างนั้น
ครับพอเขาเข้าใจแล้วเนี่ยการ การปฏิบัติของเขาก็จะเข้มข้นมากเลยนะครับเพราะว่า
ก็ใช่ใช่ แล้วแต่ความสนใจนะ
แล้วอย่างถ้าเขาแบบไม่เคยนั่ง คล้ายๆกับนั่งเอ่อ เวลาจะกราบพระหรือไหว้พระอย่างเงี้ยครับการที่เขาจะนั่งเบญจางคประดิษฐ์หรือว่าการกราบการไหว้อย่างเงี้ย
อืม
มันน่าจะยากสำหรับฝรั่งหรือการนั่งพับเพียบอย่างเงี้ยครับ
นี่สาเหตุที่เราจัดงานในที่เป็นกลาง
ครับ
ไม่ได้จัดที่วัด เพราะว่าที่วัดบางคนก็อาจจะ <coughs> สงสัย หรือคุณเคย กลัวจะผิด จะผิดประเพณีไทย
อ๋อบางบางทีเขายังไม่ได้เขาก็ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเขายังมี
เขา ใช่ แล้วเขาไม่รู้จะต้องตอดถอดเท้าก็ต้องจุดธูปเทียนหรือจะต้องทำยังไงถ้าเราจัดในที่ที่เป็นกลางที่เป็นโรงแรมหรือที่เป็นห้องสมุดหรืออะไรอย่างนั้นคนจะได้รู้สึก
เพราะบาง ครับ
ปลอดภัยพอดีเรามีผู้สนับสนุนงานของอาตมาก็มีมากมาย
ครับ แล้วที่ร่วมกับทาง wat praram9 ก็คือที่โรจนะนะครับ
วัดpraram9 ที่โรจนะที่อยู่สุขุมวิทยี่สิบสามด้วย
ครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็อาคารสถานที่ก็ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับที่โรจนะแล้วก็
อาจจะเป็นที่ใหญ่
มีคอร์สหลายๆหลักสูตรเหมือนกันนะครับจริงๆเกือบทุกวันที่จะมีแล้วก็เน้นในเรื่องของเสาร์อาทิตย์ทั้งคอร์สของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่บางครั้งพระอาจารย์ก็มีโอกาสได้มาสอนสามเณรด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับทุกครั้ง
ก็ได้ก็รับงานเอ่อมีมีบางคนก็นิมนต์ไปทำงานต่างๆเป็นภาษาไทยด้วย
ครับ แล้วก็ยังเป็น พระอาจารย์ยังสอนที่มจรด้วยป่ะครับทุกวันนี้
มีบ้าง ที่มหาจุฬาใช่
ครับผมวิชาอะไรครับที่พระอาจารย์สอนที่นั่น
อ่า อ่าวิชาก็มีหลายวิชา
ครับ
อ่าอาตมาก็จบจิตวิทยา
อืม
อ่าเรียกว่าพุทธจิต
ครับ
อืม
อ่า แต่ว่าก็สอนตรรกศาสตร์สอนจิตวิทยาสอนอ่ากรรมฐานสอนมีแล้วแต่ที่ ที่มหาวิทยาลัยจะให้
ครับโหแสดงว่า
อืม
เอ่อด้วย พื้นฐานของทางพระอาจารย์เองบวกกับในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าการฝึกปฏิบัติแบบ ชาวตะวันตกเนี่ยบางครั้งอาจจะทำให้เราเข้าใจพระอาจารย์ครับวันนี้ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับอยากจะนิมนต์พระอาจารย์ช่วยให้ศีลให้พรท่านผู้ชมทางบ้านก่อนที่ ท่านผู้ชมจะหลับนอนในค่ำคืนนี้ครับขอกราบนิมนต์ครับ
ก็อยากจะให้ทุกท่านก็ได้มี บีที่ดี ไม่ต้องดูการเมืองมากเท่าไหร่ จะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนจะมีปัญหาไปเรื่อยๆตลอดไป ไม่ต้องดูโซเชียลมีเดียนินทาทางโซเชียลมีเดียมากเกินไปเพราะว่าไม่มีจบ มีแต่ธรรมะที่จะได้ประสบความสำเร็จจะได้มีประโยชน์ที่สะสมไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะ จะขอให้พรหน่อยนะ
ครับ
โอเค สัพพิติโยวิวาจันตุสัมปโรโควินาสตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขี ติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุธาปชัยโนชาตารโอธัมมาวาดันติอายุวันโนสุขังบาลัง
สาธุ
สาธุแหมพอได้ฟังเราได้ทั้งความรู้และความสบายใจกันไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมคะ หากท่านผู้ชมท่านใดต้องการรับชมรายการย้อนหลังสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook Fanpage ที่อยู่บนหน้าจอขณะนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วดิฉันยานิกาคาแหวนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ